นตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงนะ ขอใช้เวลาสักหน่อยนึงนะ จริงวันนี้ก็มีงานหลายอย่างทั้งงานเราด้วยทั้งงาน ภายนอกด้วย ต้องขออภัยเมื่อวาน สื่อสารงานศพผิดวัน ทางพระคุณเจ้าแจ้งมาว่าเผาวันที่2เพิ่นว่า เพิ่นผัดบ่โทรมาบอกอีกว่าเพิ่นจำผิด ดีสมาก็โทรไปถามใหม่ว่า มันแม่นมือใดแท้ว่าซั่น พอโทรไปบอกโอ้ยผมลืมอาจารย์ผมลืมโทรบอก บ่แม่นวันที่2เพิ่นว่า วันที่3เพิ่นว่า เป็นจังไดยายเอ๋ยอกหักบ่ ผิดหวังบ่ ความผิดหวังนี่มันเกิดขึ้นได้เลยแม้แต่การจะไปทำบุญ ว่าจะไปก็ไม่ได้ไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็จะไปอยู่ แล้ววันนี้พระอาจารย์ก็มีงานพระราชทานเพลิงศพ ผู้เสียชีวิตจากภัยสงคราม ที่ศรีสะเกษ อันนี้เข้ามาเผามาพระราชทานเพลิงที่วัดท่านเจ้าคณะจังหวัด ทางคณะสงฆ์ก็นิมนต์ ถือว่าไปให้กำลังใจนะ ก็จะไปมอบปัจจัยเล็กๆน้อยๆให้เป็นขวัญกำลังใจกับผู้สูญเสียด้วย การมีน้ำใจ การเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยมันก็เป็นเครื่องอยู่อย่างหนึ่งในสังคม พุทธศาสนาเนี่ยให้ความสำคัญมากเลย เพราะว่าพุทธเจ้า ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ คืออยากให้คนทั้งหลายนี่พ้นทุกข์ ไอ้ความทุกข์นี่มันก็มีหลายระดับ ความทุกข์ในการเป็นอยู่การดำเนินชีวิต ที่เราต้องเกี่ยวข้องผูกพันกัน ที่เราต้องช่วยเหลือกันดูแลกัน เพื่อให้เขาสามารถที่จะ บรรเทาทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ อันนี้ระดับหนึ่ง ความทุกข์ที่เราไปเบียดเบียนเขาไปเอาเปรียบเขา หรือว่าไปทำร้ายเขา อันนี้พระพุทธเจ้าก็ให้ความสำคัญ ให้เราเว้นให้เราละ เพื่อไม่ให้เกิดบาปกับตนเองด้วยไม่ให้เกิดทุกข์กับคนอื่นด้วย พระพุทธเจ้าจึงให้เราได้ให้ทาน ช่วยเหลือดูแลใครที่มีความทุกข์ หรือว่าใครที่เราสามารถช่วยได้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้เราเว้นรักษาศีล ด้วยการเว้นบาป ไม่ไปเบียดเบียนเขาไม่ไปเอาเปรียบเขาหรือว่าคดโกงทำร้ายเขา เขาจะไม่ได้ทุกข์เพราะเรา เพราะว่าชีวิตเขาก็ทุกข์อยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีศีลเราไปเบียดเบียนเขาก็ทุกข์เพิ่มขึ้นอีก และความทุกข์ในจิตใจเราทีนี้ พุทธเจ้าก็สอนให้เราละให้เราปล่อยวางไม่ให้เราไปยึดมั่นถือมั่น ความชั่วที่คนอื่นทำ ที่เราไม่ควรเอามาทำให้ตนเองเป็นทุกข์ ความชั่วที่ตนเองทำที่มันเป็นอดีตผ่านไปแล้ว ก็ไม่ควรเอามาให้ตนเองเป็นทุกข์ แม้แต่ความดีที่เราทำ ถ้าเราหลงเรายึดมั่นถือมั่นหรือว่าทำดีแล้ว เหมือนเราไม่ได้รับการตอบแทนไม่ได้รับการชื่นชม มีความปรารถนา ว่าให้ความดีนั้นทำให้เราดีกว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่น หรือว่าได้รับการตอบแทน ถ้าเราหลงกับความดีเราก็ทุกข์กับความดีอีกได้ไหม พุทธเจ้าก็เลยให้เรารู้จักปล่อยวาง ละความพอใจไม่พอใจเสียได้ ในสิ่งที่ถูกใจก็ดีไม่ถูกใจก็ดี ถ้าเราทำได้อย่างนี้ จิตใจเราก็จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุดแต่ว่าชีวิตในการเป็นอยู่ในสังคมเนี่ย มันมีหลายระดับชั้น ภูมิจิตภูมิธรรมฐานะ หน้าที่ เรียกว่าชีวิตที่เราแบบ อาจจะแบบไม่ได้มีเหมือนกันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง บางทีเราก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้าเราช่วยได้ก็ควรช่วย พุทธเจ้าจึงสอนให้เราแบบช่วยกันทำให้เกิดความสุข แล้วก็ไม่เบียดเบียนกันที่ทำให้เกิดความทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางความหลงความยึดมั่นถือมั่นที่จะนำเราไปสู่ความทุกข์ ในภายภาคหน้า หรือว่าในอนาคต ที่มันจะเวียนกลับมาให้เราทุกข์อีกเหนื่อยอีก เพราะถ้าเราหวังเราก็ต้องมีความรู้สึกแบบเกิดภพเกิดชาติแล้ว ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นเราก็อาจจะอยู่กับ ภพภูมิต่างๆ ที่มันมีอยู่ในจิตในใจเรา สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเหตุได้ไหม ถ้าเราหวังก็ไปเป็นภพใหม่ชาติใหม่ ถ้าเรายึดก็อยู่กับภพภูมิเก่าๆไม่หลุดไม่พ้น ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้จิตใจเรานี้สามารถที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ ซึ่งเป็นทางที่ให้เราสามารถหลุดออกจากสิ่งเหล่านั้น ที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์นำตนไปสู่ความพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร แต่ว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยบางครั้งบางทีมันยังไม่ได้ พระเจ้าก็สอนเป็นลำดับลำดับ ในการอยู่ร่วมกัน เราจึงต้องรู้จักให้ทาน ในการช่วยเหลือการทำบุญก็ดีการสงเคราะห์ ที่เราสามารถช่วยได้การให้ทานการทำบุญพุทธเจ้าก็ให้เราได้ให้ทาน ทุกระดับ แต่ว่าการให้ทานนั้นมันก็มีผลแตกต่างกันแต่ละระดับ จากการให้ทานอย่างสัตว์เดรัจฉานก็ระดับหนึ่ง หรือว่าคนชั่วคนเลวก็ระดับหนึ่ง หรือว่าคนดีคนธรรมดาก็ระดับหนึ่งคนดีมากกว่านั้น ก็ได้ผลอีกระดับหนึ่งจนถึงดีที่สุด ดีเลิศ อันนี้ก็ได้ผลมากเป็นลำดับเป็นลำดับ แต่ว่าการให้นี่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเป็นคนชั่วคนเลวก็ดี ชีวิตเขาก็มีความทุกข์ได้ ความทุกข์ในชีวิตที่เกิดขึ้น หนึ่งต้องกิน ถ้าว่าคนชั่วเนี่ยเราแบบ จะไปโกรธเขาไปเกลียดเขา โดยที่ให้เขาแบบไม่กินอาหารแบบไม่รับประทาน ในการอะไรต่างๆในชีวิตนี่ มันก็เหมือนกับเป็นการแบบ อะไรที่มันเกินไป เพราะบางคนความชั่วมันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ถ้ามันชั่วมากจริงๆชั่วแบบให้อภัยไม่ได้ ตามกฎหมายอาจจะถูกลงโทษ แต่ว่าในทางธรรมนี่พุทธเจ้าท่านก็ไม่ถึงขนาดแบบให้ไปฆ่าเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นปาณาติบาตมันเป็นกรรมมันเป็นบาปอย่างหนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ให้เราเว้น แต่ในทางกฎหมายบางทีเขาก็ไม่เว้นเด้ จากความชั่วที่ทำบาปกรรมที่เกิด มันก็ต้องได้รับผล คนทำผิดเนี่ยไปหวังว่าตนเองจะแบบไม่ได้รับโทษ คนทำผิดอย่าไปหวังว่าตนเองจะพ้นแบบไม่ได้รับความทุกข์ไม่ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าที่เราทำนะมันเป็นเหตุ ทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่ว ทำอะไรไม่ดีสิ่งเหล่านั้นก็ต้องทำให้เราได้รับผล เราจะไปลอยตัวหรือจะไปคิดโอ้ยทำชั่วแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก บางทีก็ไม่มีใครรู้บางทีก็ไม่มีใครจับได้ บางครั้งจับได้เขาก็คงไม่ได้มาทำอะไรเรา หรือว่าเราหนีเราเอาตัวรอด ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราจะเป็นกรรมที่มันแบบไม่ลดไม่ละ คือมันไม่ได้ชดใช้เหมือนเป็นหนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งหนีหนี้ยิ่งทำก็ยิ่งแบบไม่ใช่ มันดอกผลบาปกรรมมันเพิ่มพูนขึ้นไป มันไม่มีที่สุดแล้วทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่หยุด มันไม่ละมันไม่เลิก ฉะนั้นคนทำชั่วเนี่ยอย่าไปหวังว่าเราจะไม่ได้รับผล เพราะอะไร เพราะว่าความชั่วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ชั่วแล้ว ผลมันก็มีอยู่ในจิตใจเราแล้ว และอนาคตเหตุปัจจัยมันถึง เราก็จะรับผลสิ่งเหล่านั้น ทีนี้เราจะไปโทษใครไม่ได้ละเพราะมันเป็นกรรมที่เราสร้างเอง ทำดีก็เหมือนกัน เราก็อย่าไปคิดน้อยใจว่าเราทำดีแล้วทำไมคนไม่เห็นดี ทำไมคนไม่ช่วยเรา เราทำดีแล้วยังมีคนนินทา ยังมีคนไม่เข้าใจ บางคนก็ใส่ร้ายเรา หรือว่าบางคนเราทำดีแล้วก็ยังเนรคุณ ทำดีดีแล้วที่ใจ ทำดีความดีเป็นเหตุ สิ่งที่เราจะได้รับนะ เราได้รับแน่นอน แต่ว่าจะ มากน้อยหรือว่าเวลาไหน มันก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเป็นเครื่องส่งเสริมกัน แต่ว่าดีแน่นอนเพราะว่าเราทำดีแล้ว เราก็ไม่ได้ไปทำชั่ว เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถึงแม้บางคนจะไม่เข้าใจความดีนั้นก็ไม่ได้เสื่อมเพราะว่าคนอื่นเขาแบบ ดูถูกความดีเรา ความดีนั้นก็ไม่ได้เสื่อมเพราะว่าคนเขาเนรคุณเรา ความดีนั้นก็ไม่ได้เสื่อมเพราะว่าคนอื่นไม่เห็นดี เพราะว่าความดีนั้นก็ยังเป็นความดี ซึ่งเราจะต้องภูมิใจดีใจ และเอาความดีนั้นไปต่อยอด ให้เราเข้าใจในการที่เราจะแบบทำดีเพื่อให้เกิดประโยชน์ จะไม่ได้ทำดีเพื่อให้ตนเองดีกว่าคนอื่นหรือว่าให้คนมาชื่นชม ถึงใครจะไม่รู้ถึงใครจะไม่ชื่นชมแต่ว่าประโยชน์มันได้ ประโยชน์นั่นแหละมันจะมีผล ให้เป็นอะไรเครื่อง แสดงออกหรือเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คน วันหนึ่งเขาก็จะรับรู้ ว่าสิ่งที่เราทำนี่มันดีจริงๆเพราะมันเกิดประโยชน์มันเกิดคุณค่า ฉะนั้นการทำดีของพวกเรานี่ใครจะรู้ใครจะไม่รู้เราก็อย่าเป็นน้อยใจนะ หรือว่าใครจะแบบ ไม่รู้จักบุญคุณหรือว่าเขาเนรคุณ คนประเภทนั้นเนี่ยยิ่งน่าสงสาร คือถ้าเราทำดีแล้วเขายังไม่รู้จักบุญคุณเขายังเนรคุณได้เนี่ย อันนี้กรรมเขาจะเพิ่มขึ้น หนึ่งไม่ตอบแทนแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้แล้ว เนรคุณอีกอันนี้เป็นกรรมเลยละทีนี้ จะเรียกว่าเพิ่มมาอีกเท่านึง ฉะนั้นเราทั้งหลายนี่ ถ้าใครดีกับเรานี่ เราต้องระวังนะอย่าไปหลง ว่าเหมือนกับเป็นของตายเขาต้องช่วยเราเขาต้องดูแลเราเขาเป็นคนดีเขาดีกับเราอยู่แล้ว เวลาเราได้รับอะไรจากเขาเหมือนเราเป็นหนี้เขาแล้ว ถ้าเราไม่ใช้หนี้มันก็เป็นหนี้ทางจิตใจถึงเขาจะไม่เอา ความรู้สึกเราก็เหมือนกับเราเป็นหนี้ สองที่นี่ถ้าเราเนรคุณเนี่ย คือไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนไปทำให้เขาแบบลำบากเพราะเรา หรือว่าไปใส่ร้าย หรือว่าไปคดไปโกง อันนี้ยิ่งเป็นกรรมเพิ่มขึ้นมาอีก จากไม่ใช้หนี้แล้ว ก็ยังไปสร้างหนี้ใหม่ ให้ตนเองแบบต้องได้รับผล เป็นบาปเพิ่มขึ้นเป็นกรรมเพิ่มขึ้นต่อไปเราต้องชดใช้ บางคนก็เลยเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารนะ อันนี้เราก็ต้องสงสารเขาด้วยนะ ถ้าเวลาเห็นใครแบบไม่ใช้หนี้เราหรือว่าไม่รู้จักบุญคุณเรา เราก็สงสารโอ้ยเจ้าสิเป็นหนี้คอยไปจักภพจักศาสตร์เนาะที่เป็นบาปเป็นกรรมกับเจ้าอีกแล้ว คอยดีกับเจ้าป่านี่เจ้าก็ยังมาว่าคอย ดีกับเจ้าป่านี่เจ้าก็นั่งเนรคุณคอย เจ้ายังบ่ฮู้จักบุญคุณ คอยดีซ้ำนี่ เจ้าก็ยังเฮ็ดได้ ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดกับคนอื่นเนี่ยโอ้ย เจ้าเขาสิฆ่าเจ้าบ่จักแล้วเจ้าเขาสิเฮ็ดหยังเจ้าก็บ่จักแล้ว โอ้ยข่อยสงสารเจ้าเด้ดีปานนี้เจ้าก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารเด้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ การให้ทานการช่วยเหลือการดูแลจึงเป็นสันติภาพ คืออะไรรู้ไหม คือเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสงบนำมาซึ่งความสุข ในการเป็นอยู่ร่วมกัน ฉะนั้นพระคุณเจ้าที่แสดงทำให้คนให้ทานหรือว่าเป็นการไปช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์คนที่เดือดร้อน อันนั้นก็คือการสร้างสันติภาพ คือความสงบ ความสุข ในการเป็นอยู่ร่วมกัน พระคุณเจ้าที่แสดงธรรมให้คนรักษาศีลให้คนเว้นบาป ให้คนรู้จักว่าอะไรที่เราแบบไม่ควรทำ ที่มันจะไปเบียดเบียนกันมันจะไปแบบทำร้ายกัน นั่นแหละคือการสร้างสันติภาพ เพราะมันเป็นการแบบไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นต้องลำบากด้วยการเว้นบาปด้วยการมีศีล การที่ได้แสดงธรรมหรือว่านำคนเข้ามาสู่การฝึกตน ขัดเกลากิเลสในจิตในใจ ให้ละความโลภความโกรธความเกลียดอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาน้อยอกน้อยใจ การที่นำคนมาสู่การลดละการปล่อยวางการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือว่าการรู้จักให้อภัยกัน นั่นแหละคือการสร้างสันติภาพ สันติภาพภายใน ในจิตใจนี่ ให้สามารถที่จะให้อภัยได้ปล่อยวางได้ สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งต่อไป ให้สามารถเว้นบาปได้มากขึ้นให้มีศีลดีกว่าเดิมละเอียดกว่าเดิม ถ้ามีก็สามารถให้ได้ ช่วยเหลือได้แบ่งปันได้ ความสุข ความสงบความร่มเย็น ในชีวิตในสังคมก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นพระทั้งหลายที่ทำหน้าที่อยู่นี่จะในการแบบให้ทานก็ดีพาญาติโยมไปช่วยสงเคราะห์ช่วยเหลือก็ดี หรือว่าการที่ให้โยมได้รักษาศีลได้ภาวนาได้ปฏิบัติอันนี้เราสันติภาพที่แท้จริง เพราะมันจะตัดบาปตัดกรรมตัดเวร ละความชั่วนำมาซึ่งความสุขความแบบร่มเย็นในจิตในใจของคน และสิ่งเหล่านี้มันก็จะแผ่ออกไปถึงสังคมประเทศชาติแผ่ออกไปถึงโลกมวลหมู่มนุษย์ที่อยู่ด้วยกัน ถ้าเราสามารถช่วยเหลือกันได้ให้ทานแบ่งปันกันได้ มันก็จะบรรเทาทุกข์ของหลายๆคนที่เดือดร้อน ถ้าเรามีศีลเว้นบาปได้ไม่เข็นฆ่ากัน ไม่ลักทรัพย์ หรือว่าไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหก ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าอะไรที่แบบยิ่งกว่านั้น ความสงบสุขความร่มเย็น ก็จะเกิดขึ้นในสังคม และถ้าเราสามารถที่จะให้อภัยได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอะไรที่ไม่ดี หรือว่าแม้แต่ความดีที่เราทำเราก็ไม่ยึด ปล่อยวางได้ความสงบสุขในจิตใจสันติภาพในใจเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ที่จะนำเราไปสู่ความสุขนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์และที่สุดจนถึงพระนิพพาน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่มาถูกทางแล้ว ให้เราได้เข้าใจว่าพวกเรามาอยู่ในสังคมที่เราได้ทำบุญได้ให้ทานเรามารักษาศีลเรามาเว้นบาปเรามาฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตนเองอันนี้เรามันเป็นทางที่ประเสริฐ พระเจ้าเนี่ยสุดยอดจริงๆเด้ สุดยอดยังไงรู้ไหม สามารถที่จะให้เรานี่ ทำให้ตนเอง มันเทาทุกข์ได้ หรือว่าที่สุดจนถึงดับทุกข์ได้ ทั้งที่บางทีเราไม่ได้เป็นเศรษฐีเราไม่ได้เป็นแบบผู้มีอำนาจ เราไม่ได้เป็นคนเพียบพร้อมสมบูรณ์แต่ถ้าเรามีธรรม ถ้าเราสามารถเอาธรรมะ มาจัดการกับชีวิตของเราได้ทุกระดับ ระดับโลกโลกหรือว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราเอาธรรมะมาใช้ได้เราก็สามารถที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง คือระดับโลกโลก ที่ไม่ให้เราเดือดร้อนไม่ให้เราลำบาก พอเรามีธรรมะเรามีสติปัญญาแสวงหา ให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ ในระดับที่กันเป็นอยู่ร่วมกัน ในสังคม ที่เราสามารถที่จะดูแลกันได้สร้างสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ตาย ช่วยเหลือดูแลกันให้มีความสุข ความดีความงามนั้นมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบเป็นทิพย์ ที่เราได้เห็นกันแบบงดงามในจิตในใจเรา ในการเป็นอยู่ร่วมกัน และสามารถให้เราได้ประโยชน์จนถึงสูงสุด ธรรมะพระเจ้าจึงสามารถที่จะให้เราได้ประโยชน์ทุกระดับชั้น ทุกการทุกเวลาทุกเมื่อ ถ้าเรารู้จักเอามาใช้ได้ ถ้าเราไม่รู้จักเอามาใช้เป็นพระก็ไม่ได้ประโยชน์ เป็นแม่ชีก็ไม่ได้คุณค่า เป็นนักภาวนาถ้าเราไม่ภาวนาลดละขัดเกลาเราก็ไม่ได้ประโยชน์อีกเหมือนกัน ถึงเราจะอยู่วัด ถ้าเราไม่เอาธรรมะมาวัดมาขัดมาเกลา เราก็อาจจะเหมือนกับอยู่กับสิ่งที่ดีแต่ไม่รู้จักคุณค่าไม่รู้จักเอาประโยชน์ บางคนก็จะอยู่กับความโลภทั้งที่มาละความโลภ มาอยู่กับความโกรธ ทั้งที่เรามาฝึกหัดขัดเกลาตนเองให้ละความโกรธ มาอยู่กับความหลงทั้งที่เราพยายามจะละออกจากเรือนออกจากบ้านแต่เราก็มาหลงไหม มาหลงกุฏิมาหลงศาลามาหลงวัด หลงสิ่งที่เรามีหลงสิ่งที่เราเป็น จากละอย่างหนึ่งได้กลับมาหลงอีกอย่างอื่น มาหลงอีกอันใหม่ บางทีก็เลยไปไหนไม่ได้พอจะมาละความโลภก็ยังโลภคือเก่าแต่ว่ามันเปลี่ยนอย่างเท่านั้นละ บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยไปหาเงินหาทองแต่ก็มาโลภอันใดพอสิได้ก็เอาอันใดที่แบบว่าแบบ ขี้ถี่ก็ขี้ถี่ บางเทื่อก็พอให้ได้ก็บ่ให้ พอที่มาละความโกรธมาเห็นนั่นเห็นนี่ก็บ่พอใจคือเก่าเกลียดคือเก่าซังคือเก่าจะให้ เดือดร้อนใจเหมือนเดิมทั้งที่ละความโกรธจากผัวมาแล้ว ละความโกรธจากลูกมาแล้วมาเครียดให้พระมาเครียดให้แม่ชี มาเครียดให้ซุ่มมาอยู่นำกัน จิตใจเราก็เลยอยู่กับความโกรธเหมือนเดิม มาอยู่กับความหลง จากละเฮือนละซ่านละบ้านละซองก็มาหลงกุฏิกูบัดว่า จากละถ้วยละจานอยู่บ้านก็มาหลงกะละมังกูบัดว่า จาก จากละเสือละผา สุดสีนั่นสีนี่ก็มาหลงสุดขาวกู ผ้าคลุมไหล่กูผ้าห่มกู เว้ย จากสิหลงหยังอีกแล้วบัดสุดท้ายสิหลงหยังบัดนี้โลงกู จังสั้นบ่ จะไปหลงโลงกูได้บัดนี้บัดสุดท้าย อันนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะก็เอาประโยชน์ให้มันได้ก่อนที่จะตายจากโลกนี้การ ที่เราจะต้องเอาประโยชน์ก่อนที่เราจะแบบ ก่อนที่จะสายจนเกินไปอ้าวเทศร้ายก็จะเทศกูอีกได้ป่ะเนี่ย ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนากับ ความดีทุกความดีที่เราทำ ที่ให้ทานก็ดีที่รักษาศีลก็ดีที่ภาวนาก็ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจเรา แล้วก็เป็นเครื่องอาศัยของคนในโลก ในการเป็นอยู่ร่วมกันถ้าโลกนี้ขาดการให้การแบ่งปัน โลกนี้ขาดการที่เราแบบจะต้องเว้นบาป ในการที่เราจะต้องไม่เบียดเบียนกัน ถ้าโลกนี้ขาดการปล่อยวางขาดการที่เราจะต้องแบบ ไม่หลงไม่ยึดมั่นถือมั่นโลกนี้จะทุกข์มากกว่านี้โลกนี้จะวุ่นวายมากกว่านี้โดยเฉพาะใครตัวเรานี่แหละจะทุกข์มากกว่านี้วุ่นวายกว่านี้แล้วก็หลงมากกว่านี้ฉะนั้นขอเราได้เอาประโยชน์ให้ได้ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ